ในกรุงศรีอยุธยาที่รุ่งเรือง เสียงฆ้องและเสียงกลองจากลานฝึกมวยดังสนั่นทุกเช้า ที่นั่นมีชายหนุ่มผู้หนึ่งชื่อขนมต้ม เขามีหมัดที่แข็งราวกับเหล็ก เข่าที่หนักราวกับค้อน และสายตาที่เด็ดเดี่ยวไม่หวั่นเกรงใคร แต่แล้ววันแห่งความโกลาหลก็มาถึง กองทัพพม่าใหญ่หลวงยกมาล้อมเมือง ควันไฟลอยคลุ้งทั่วท้องฟ้า เสียงตะโกนโกลาหลดังไปทั่ว ผู้คนถูกจับเป็นเชลย รวมถึงนายขนมต้มด้วย
พวกเราคณะสีตรังขอเชิญทุกท่านพบกับการฟาดแข้งและต่อยหมัดอย่างเฮือกเหิมพร้อมด้วยศิลปะการต่อสู้ที่มีมาอย่างช้านานของไทยเรา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราขอนำเสนอบทเพลงประจำสถาบัน บทเพลงประจำสถาบัน มานิสลาเทวดี ห้าหกเจ็ดแปด
ชี้เลยมองไม่เห็นเลย
ห้าหกเจ็ดเฮ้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 สองสามสี่เอ็มพีดี สองสามสี่สีตังน้ำใจยิ่งใหญ่ยิ่งยงสีตังนำโลกโลกฟ้าปัดปัด
พวกพม่าพาเชลยเดินทางไกลหลายวัน หลายคืนไปถึงกรุงอังวะ เมืองหลวงของพม่า และไม่นานหลังจากนั้น พวกเขาก็จัดงานฉลองใหญ่ในพระราชวัง โดยจัดให้มีการประลองมวยเพื่อชิงรางวัลจากพระองค์
ใครยินดีที่จะสู้กับนายขนมต้มโอนลุกขึ้น
การต่อสู้ของขนมต้มเป็นไปตามแม่น้ำเมืองไทยทำให้ขนมต้มสามารถเอาชนะพม่าได้ถึงสิบคน พระเจ้ามังวะพอพระทัยในตัวขนมต้มเป็นอย่างมาก จึงจะมอบรางวัลให้ แต่ขนมต้มปฏิเสธ ขอให้พระเจ้ามังวะปล่อยเชลยไทยทุกคน ต่อมาขนมต้มและเหล่าเชลยไทยก็ได้รับอิสรภาพ และกลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในแผ่นดินไทย บ้านเกิดในสมัยกรุงธนบุรี สุดท้ายนี้พวกเราขอสดุดีแด่เหล่าทหารผู้กล้า ผู้เสียสละเพื่อความสงบสุขของชาติ ขอบคุณจากหัวใจ และขอบคุณทุกหยดเหงื่อ และทุกความเสียสละ เพื่อให้คนไทยทุกคนนั้นได้อยู่บ้านอย่างปลอดภัย
ฉันก็คือคนหนึ่งที่ได้เกิดเป็นคนไทย ความรักที่มีก็ยังคงเต็มในหัวใจ จิตใจคนเปลี่ยนไปทุกวัน แต่ใจฉันยังไม่เปลี่ยนไปไหน ยังไงก็ใช่ ฉันขอรักเธอต่อไป
ห้าหกเจ็ดแปดพวกเราคณะสีตังขอขอบคุณครับ
จบไปแล้วนะคะ